สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้เราจะมาร้องเพลงตามคำสัญญานะ เพลงนี้มอบให้กับน้องอ๊ะอายสกุณาพร แต่เพียงผู้เดียวเพราะว่าน้องอ๊ะอายเนี่ย เมื่อไปเข้าค่ายลูกเสือแล้วก็ต้องถึงเวลากลับบ้านนึกถึงเพลงนี้นะครับ กลับคืนรังนะ ชื่อเพลงเจ้านกน้อยนะครับโอ้โหชื่อเพลงก็ นกน้อยแล้วนะครับชื่อพ่อนกเลยแล้วก็น้องอาอายเนี่ยก็ต้องกลับคืนรังกับ คืนสู่รังกลับคืนสู่ที่เดิมนะที่นกพงศกร คอย กอดน้องอายเสมอณตรงนี้นะครับน้องอายเนี่ยเขาก็จะเข้ามาหาพ่อนก แล้วเราก็จะเห็นภาพพ่อนกกับน้องอายเนี่ยกอดกันนะแล้วก็หอมกันเป็นภาพที่น่ารักมากๆเรามาลุ้นกันนะครับเวลาน้องอายกลับบ้านจะกอดพ่อนกหรือเปล่านะครับเพลงนี้ก็ มอบให้กับน้องอายสกุณาพรศิลปินสาวน้อยมหัศจรรย์เสียงวิหกนะครับมาฟังกัน เธอ ดุจดังนกน้อยโผบิน ลอยล่องฟ้า ปีกจนเหนื่อยและล้า พักกายลงกิ่งไม้ เส้นชัยยังอยู่บนโค้งขอบฟ้า กว้างไกล รู้ดีแก่ใจ บินไปไม่ถึง ดังหวัง กลับคืนรัง กลับมาบ้านเก่ามีคนเฝ้าห่วงใยคนหนึ่ง ฝากลมโบยโบกไปแทนความคิดถึงหอบเจ้านกน้อยกลับคืนรัง ใจเจ้ายังฝันหา ขอบฟ้าที่ไม่มีอยู่จริง สิ่งที่เจ้าละทิ้ง ทิ้งรัง ทิ้งถิ่นเดิม เส้นชัยยังอยู่บนโค้งขอบฟ้า กว้างไกล รู้ดีแก่ใจ บินไปไม่ถึง ดังหวังกลับคืนรัง กลับมาบ้านเก่ามีคนเฝ้าห่วงใยคนหนึ่ง หอบลมโบยโบกไปแทนความคิดถึงหอบเจ้านกน้อยกลับคืนรังกลับคืนรัง กลับมาบ้านเก่ามีคนเฝ้าห่วงใยคนหนึ่ง ฝากลมโบยโบกไปแทนความคิดถึงหอบเจ้านกน้อยกลับคืนรัง หอบเจ้านกน้อยกลับคืนรัง ฮ่า ฮ่า ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับแล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปมอบไปกับน้องอายเพลงนี้เลยเดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ